มาตรฐานเครือข่ายอันดับ 1 AIS 5G สวัสดีครับ อู๋ spin9 ครับ ปลายปีแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่เทศกาลของงาน Motor Expo ครับ มหกรรมยานยนต์นะครับ ที่เรียกว่าหลายคนที่กำลังเล็งจะซื้อรถใหม่อยู่นี้เนี่ย จะต้องไปดูรถใหม่กันในงานนะครับ และหนึ่งในไฮไลท์ของงาน Motor Expo 2025 ปลายปีนี้เนี่ย จะมีการเปิดตัวแบรนด์ใหม่นะครับ อีกหนึ่งแบรนด์ด้วยกันครับ นั่นก็คือแบรนด์ Wey นะครับ Wey เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ภายใต้กลุ่ม GWM นะครับ Great Wall Motor นะครับ ที่จริงๆแล้วเขาทำตลาดในบ้านเราเนี่ยมาแล้วทั้งหมด 4 แบรนด์ด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดใครจำกันได้นะครับว่า Great Wall Motor เนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่ใช่ไหมครับ แบรนด์แรกที่เข้ามาทำเนี่ยก็คือ h a w a l นะครับ แล้วก็ตามมาด้วย Ora นะครับที่ประสบความสำเร็จกับ Ora Good Cat นะครับ ถัดมาเป็นแท้งนะครับที่หลายคนเริ่มเห็นบนท้องถนนหลากหลายคันแล้วใช่ไหมครับ ทั้งแท้ง 300 แท้ง 500 นะครับ แล้วก็ล่าสุดของเขาคือ Poer นะครับที่เพิ่งขายไปก่อนหน้านี้นะครับ Wey เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ที่ 5 ครับ และ Wey เนี่ยเป็นแบรนด์ Luxury นะครับของ Great Wall Motor หรือว่าเป็นแบรนด์ตัวบนของเขาครับ จะทำการเปิดตัวแบรนด์ แล้วก็เปิดตัวรถรุ่นแรกนะครับภายใต้แบรนด์ของ Wey เนี่ยที่จะมาทำตลาดในประเทศไทยในงาน Motor Expo ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ คลิปนี้เนี่ยเรามา preview บางส่วนนะครับของรถรุ่นแรกจากแบรนด์ Wey นะครับที่จะเข้ามาทำตลาดในบ้านเราครับและเขาก็เลือกมาเป็นรถ MPV นะครับซึ่งตลาดนี้กำลังดุเดือดอย่างมากในประเทศไทยครับแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงรายละเอียดของรถ MPV รุ่นแรกจาก Wey เนี่ยเรามารู้จักกับแบรนด์ Wey เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ Wey เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นแบรนด์ Luxury ครับในกลุ่มของ Great Wall Motor นะครับก่อตั้งแบรนด์มาประมาณปี 2016 นะครับหนึ่งในรายละเอียดที่น่าสนใจของชื่อแบรนด์ Wey เนี่ยก็คือชื่อ Wey เนี่ยเป็นนามสกุลนะครับของชื่อผู้ก่อตั้งแบรนด์ Great Wall Motor นะครับซึ่งก็คือคุณแจ็คเวย์นั่นเองนะครับเขาเลือกที่จะใช้นามสกุลของตัวเองนี้เนี่ยมาเป็นชื่อแบรนด์ครับแล้วเขาก็พูดอย่างภาคภูมิใจนะครับว่าการที่เขาเลือกเอานามสกุลของตัวเองเนี่ยมาทำเป็นชื่อแบรนด์นี้เนี่ยมันเหมือนกับเขาจะปกป้องแบรนด์นี้เนี่ยให้เหมือนกับเขาปกป้องตระกูลของเขานะครับก็คือเขาจะแบบทำให้แบรนด์เนี่ยเป็นแบรนด์ตัวบนของ Great Wall Motor นะครับแล้วก็ใส่เทคโนโลยีที่ดีที่สุดมา แล้วก็ทำให้แบรนด์นี้เนี่ยมีความแข็งแรงนะครับเหมือนกับที่เขาปกป้องตระกูลของเขานะครับนี่คือความยิ่งใหญ่ของคนจีน แล้วก็เป็นที่มาของชื่อแบรนด์ Wey นั่นเองครับทาง Great Wall Motor เนี่ยเคลมว่า Wey เนี่ยเป็นแบรนด์ Luxury นะครับสัญชาติจีนแบรนด์แรกครับที่ทำตลาดอย่างเป็นทางการในประเทศจีนนะครับก่อนที่จะตามมาอีกหลากหลายแบรนด์ที่เราได้เห็นไปแล้วบางแบรนด์เปิดตัวในไทยไปก่อนหน้านี้นะครับโดยที่เขาตั้งเป้าครับว่ามันจะเป็นแบรนด์ตัวบนของเขานะครับก่อนหน้านี้มีรถหลายรุ่นครับที่ได้ทำการเปิดตัวแล้วก็ขายในประเทศจีนรวมถึงประเทศอื่นๆไปแล้วภายใต้ชื่อของแบรนด์ Wey นี้นะครับและหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือ Wey Tank 300 นะครับก่อนที่แท้งเนี่ยจะถูกแยกออกมาเป็น 1 แบรนด์ภายใต้ Great Wall Motor เนี่ยแท้ง300 เคยเป็น 1 รุ่นนะครับภายใต้แบรนด์ของ Wey เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าพอเขามีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์หลากหลายอย่างนี้เนี่ยเขาต้องการให้ Wey เนี่ยเป็นตัวบนเป็นตัว Luxury ของเขาครับ Luxury ที่ว่านี้เนี่ยไม่ใช่แค่ความหรูหราอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ามันเป็น accessible luxury ด้วยก็คือมันเป็นรถหรูที่ราคาเข้าถึงได้นะครับ รวมถึงเทคโนโลยีหลากหลายอย่างที่ทาง Great Wall Motor เนี่ยได้คิดค้นขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะให้กับรถแบรนด์ Wey เนี่ยมาเป็นตัวหลักเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น OS นะครับระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุดนะครับภายใต้ชื่อ Coffee OS นะครับที่เดี๋ยวเราพูดถึงต่อไปกันเล็กน้อยนะครับเทคโนโลยีการขับเคลื่อนที่เป็นไฮไลท์ของกลุ่ม Great Wall Motor ในวันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเทคโนโลยี Hi4 ครับซึ่งเป็นตัวย่อนะครับ HI แล้วก็เลข 4 เนี่ยย่อมาจาก Hybrid Intelligent 4 Wheel Drive นะครับก็คือเป็นเทคโนโลยีไฮบริดอัจฉริยะนะครับที่ใช้งานกับรถขับเคลื่อน 4 ล้อครับและรถจากแบรนด์ Wey ที่จะเข้ามาเปิดตัวในไทยนี้เนี่ยจะเป็นรถที่ใช้เทคโนโลยี Hi4 เป็นรุ่นแรกนะครับที่ทำตลาดอย่างเป็นทางการในประเทศไทยครับทีนี้เทคโนโลยีไฮบริดอัจฉริยะขับเคลื่อน 4 ล้อหรือว่า Hi4 ของเขาเนี่ยหมายถึงอะไรก็ต้องเริ่มเล่าอย่างนี้ครับว่าปกติแล้วรถไฮบริดหรือว่า Plug-in Hybrid ก็ตามนะครับที่ทำตลาดอยู่ในประเทศไทยนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการขับเคลื่อน 2 ล้อซะส่วนมากนะครับและมันจะมีโหมดพลังงานที่ตัวรถสามารถเลือกใช้ได้เนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับก็คือถ้าไม่วิ่งไฟฟ้าล้วนไปเลย ก็ทำงานเป็นแบบไฮบริดนะครับตัวเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับหรือว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์สันดาปทำงานเพียงอย่างเดียว แต่ว่ามันก็จะขับเคลื่อนล้อคู่หน้า หรือว่าล้อคู่หลังตามที่แพลตฟอร์มของตัวรถเนี่ยกำหนดไว้ Hi4 เนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ Hi4 นี้เนี่ยสามารถที่จะมีโหมดพลังงานที่แตกต่างกันได้ถึง 9 โหมดพลังงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนล้อหลังด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ขับเคลื่อนล้อหน้าด้วยเครื่องยนต์สันดาปเพียงอย่างเดียว หรือว่าขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนๆ ก็สามารถทำได้ หรือว่าทำงานร่วมกันเป็นระบบไฮบริดขับเคลื่อนล้อคู่หน้าเพียงอย่างเดียว หรือว่าขับเคลื่อนทั้ง 4 ล้อพร้อมๆกัน หรือว่าระบบ Regeneration Recuperation ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้ตามโหมดการขับขี่ที่เราเลือกใช้งานอยู่ณเวลานั้นๆนะครับ เรียกว่าตัวรถเนี่ยมีทางเลือกนะครับในการที่จะเลือกใช้พลังงานในรูปแบบต่างๆ ให้เหมาะสมกับรูปแบบการใช้งานณเวลานั้นๆนะครับ ทาง Great Wall Motor เนี่ยเคลมว่า Hi4 นี้เนี่ยจะเป็นระบบที่ทำให้รถขับเคลื่อน 4 ล้อเนี่ยมีความประหยัดพลังงานได้เทียบเท่ากับรถขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องรอดูนิดนึงตอนที่เราได้ test รถที่มีระบบ Hi4 จริงๆนะครับ ส่วนรถรุ่นแรกครับ ภายใต้แบรนด์ Wey นะครับที่จะเข้ามาเปิดตัวในไทยเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเป็นรถ MPV นะครับจะชื่อรุ่น Wey G9 Hi4 นะครับ Hi4 ที่ว่าเนี่ยก็คือเทคโนโลยีไฮบริดที่เราพูดถึงกันไปนะครับ ส่วน G9 เนี่ยก็คือชื่อรุ่นของเขานั่นเองครับ เป็นรถ MPV ครับ ตลาดนี้กำลังดุเดือดในบ้านเรานะครับ ก่อนหน้านี้มีผู้เล่น จากประเทศจีนด้วยกันนี้เนี่ยที่เข้ามาทำตลาดรถ MPV ในบ้านเราเนี่ยมากกว่า 5 รุ่นเข้าไปแล้วใช่ไหมครับที่เราอาจจะได้รู้จักกันไม่ว่าจะเป็น MPV ไฟฟ้าล้วนหรือว่า MPV ที่เป็น Plug-in Hybrid ก็ตามนะครับ Wey G9 Hi4 ครับจะเป็น Plug-in Hybrid นะครับที่ใช้เทคโนโลยี Hi4 ครับแต่ว่าไม่ใช่ Plug-in Hybrid ธรรมดาอย่างที่บอกว่า Hi4 นี้เนี่ยเป็นระบบ Plug-in Hybrid ที่ทาง Great Wall Motor ได้คิดค้นขึ้นมาให้มีความอัจฉริยะมากขึ้น ให้มีความประหยัดมากขึ้นนะครับและสเปคของเขาเนี่ยก็ถูกเปิดเผยมาบางส่วนแล้วในวันนี้นะครับก็คือจะเป็นรถ MPV ครับที่มีแบตเตอรี่ใหญ่กว่า 44 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับซึ่งนี่ถือว่าเป็นขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่มากนะครับสำหรับรถ Plug-in Hybrid สักคันหนึ่งนะครับทำงานร่วมกับเครื่องยนต์สันดาปครับ 1.5 ลิตรเทอร์โบนะครับเมื่อรวมพละกำลังของตัวเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยจะได้พละกำลังสูงสุดถึง 442 แรงม้าครับที่ทำได้แรงขนาดนี้เพราะว่ามอเตอร์ไฟฟ้าของเขาไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะครับมันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะครับตัวหนึ่งคุมล้อคู่หน้าตัวหนึ่งคุมล้อคู่หลังนะครับแล้วก็บวกกับเครื่องยนต์สันดาปเข้าไปอีกนะครับทำให้โดยรวมแล้วนี่ถือว่าเป็นรถ MPV ที่มีพละกำลังสูงค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับเมื่อเทียบกับรถ MPV ด้วยกันในตลาดครับแล้วก็ยังเป็นรถ MPV ที่สามารถวิ่งด้วยระยะทางไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ไกลถึง 170 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับแต่ยามที่เราต้องใช้งานต่างจังหวัดนะครับเติมน้ำมันเต็มถังชาร์จไฟเต็ม 100% นี้เนี่ยจะมีระยะทางการวิ่งมากถึง 1,000 กิโลเมตรนะครับนี่คือรถ MPV ที่มีความยืดหยุ่นมากนะครับใครที่ใช้งานในเมืองบ่อยๆเนี่ยมันคือ MPV รถตู้ไฟฟ้าคันหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าในยามที่เราต้องขับออกต่างจังหวัดนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องสถานีชาร์จนะครับอันนี้เป็นข้อดีครับของรถ Plug-in Hybrid ที่มีแบตเตอรี่ใหญ่ขนาดนี้แล้วผมคิดว่ามันน่าจะตรงโจทย์กับรถ MPV ในตลาดอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับคนใช้งานรถ MPV หลากหลายคนนะครับเป็นรถผู้บริหารก็ตามหรือว่ารถMPV สำหรับครอบครัวก็ตามนะครับไปไหนมาไหนด้วยกันทั้งบ้านนี้เนี่ยเวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดก็คงไม่ได้อยากเสียเวลาที่สถานีชาร์จสาธารณะสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับก็สามารถใช้มันในรูปแบบไฮบริดได้เลยนะครับเติมน้ำมันก็ไปต่อกันได้ยาวๆนะครับหรือว่าบางจังหวะมีสถานีชาร์จว่างนะครับก็สามารถที่จะเสียบชาร์จ DC ได้อย่างรวดเร็วนะครับนี่คือความยืดหยุ่นนะครับของตัว Wey G9 Hi4 นะครับถ้าเกิดเราดูภาพของ Wey G9 Hi4 เนี่ยที่จำหน่ายอยู่ที่ต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะในประเทศจีนเป็นหลักนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีเส้นสายของโครเมียมค่อนข้างเยอะนะครับทาง Great Wall Motor ประเทศไทยเนี่ยได้ให้ข้อมูลนะครับว่า Wey G9 Hi4 รุ่นที่จะทำตลาดในบ้านเรานี้เนี่ยจะมีการปรับสเปครวมถึงปรับดีไซน์บางส่วนนะครับให้เข้ากับตลาดของบ้านเรามากขึ้นนะครับกระจังหน้าที่เราเห็นเป็นโครมสีเงินนี้เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับซึ่งก็มีความเคร่งขรึมมากขึ้นนะครับมีการใช้เส้นสายของโครเมียมน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับโดยเฉพาะเส้นขอบด้านบนของฝากระโปรงด้านหน้านี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนจากโครเมียมเป็นสีเดียวกันกับตัวถังนะครับและเขาก็มีตัวเลือกของสีตัวถังให้เลือกพอสมควรด้วยครับส่วนภายในนี้เนี่ยทาง Great Wall Motor ประเทศไทยก็เช่นเดียวกันครับปรับให้เข้ากับตลาดบ้านเราโดยที่จะใช้ภายในเป็นหนังสีดำเป็นหลักนั่นเองครับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่จัดเต็มนะครับรวมถึง OS ครับหรือว่าระบบปฏิบัติการก็จะได้ตัวล่าสุดนะครับ Coffee OS 3.3 นะครับที่มีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ต่างๆนะครับรวมถึงการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับรองรับทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะครับแล้วก็ยังรองรับกับแอปพลิเคชันในมือถือของเราให้สามารถสั่งการในระยะไกลได้อีกด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันอีกทีนะครับตอนที่เรามีโอกาสได้ทดลองขับเจ้า Wey G9 Hi4 ตัวนี้ครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ครับของ Wey G9 Hi4 ก็คือเรื่องของความสบายเนาะคือผมคิดว่ารถ MPV เนี่ยต้องการความสบายในห้องโดยสารค่อนข้างมากนะครับเจ้าของรถอาจจะไม่ได้ขับเองนะครับอาจจะนั่งสบายๆอยู่ที่เบาะด้านหลังใช่ไหมครับมี Zero Gravity Seat นะครับที่สามารถปรับเบาะนี้เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เราสามารถโดยสารได้แบบสบายสุดๆนะครับมีการคำนวณมาแล้วว่าเอนสูงสุดได้กี่องศาและเราจะสามารถนั่งโดยสารในรถได้ด้วยความสบายนะครับกับอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้ครับกับรถ MPV ที่มีแบตเตอรี่ไฟฟ้าขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ยก็คือมีตู้เย็นนะครับอันนี้เป็นหนึ่งในรถ MPV ครับที่ให้ความสบายในเรื่องนี้ที่รถ MPV ในอดีตเนี่ยอาจจะไม่สามารถให้ได้นะครับมีตู้เย็นมาให้ครับเป็นออปชั่นมาตรฐานนะครับที่ติดตั้งมากับตัวรถเลยนะครับรวมถึงเบาะที่นั่งแถว 2 แล้วก็แถว 3 ของเขาเนี่ยติดตั้งอยู่บนรางสไลด์นะครับทำให้อำนวยความสะดวกในการที่จะผลักเบาะที่นั่งนี้เนี่ยในการเพิ่มพื้นที่ให้กับแถวไหนก็ได้นะครับไปด้วยกันหลายคนนี้เนี่ยก็สามารถปรับได้แบบไม่อึดอัดนะครับหรือถ้าเกิดไปกันแค่ 2 คนด้านหลังนี้เนี่ยก็สามารถที่จะถอยเบาะในแถวที่2เนี่ยไปได้สุดเลยนะครับเพิ่มพื้นที่ให้กับผู้โดยสารแถว 2 ได้อย่างเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าไหนของเยอะหน่อยนี้เนี่ยก็ผลักเพิ่มพื้นที่ให้กับพื้นที่สัมภาระด้านท้ายนะครับการที่ทั้งแถว 2 และแถว 3 อยู่บนรางสไลด์ของรถ MPV เนี่ยมีประโยชน์อย่างมากนะครับอันนี้ถ้าเกิดใครฟังแล้วครับมีหลายอย่างที่ตอบโจทย์รถ MPV สักคันหนึ่งที่เรากำลังมองหาอยู่แล้วก็รถ MPV หลายรุ่นในตลาดไม่สามารถให้กับเราได้เนี่ยขอเชิญชวนเลยนะครับว่าไปชมรถคันจริงได้ครับที่บูธของ Great Wall Motor นะครับซึ่งจะมีมุมหนึ่งนี้เนี่ยเปิดตัวแบรนด์ใหม่นะครับจะมีโลโก้ของแบรนด์ Wey เนี่ยพร้อมกับ Wey G9 Hi4 ครับโชว์ในประเทศไทยเปิดตัวและเปิดราคาอย่างเป็นทางการครั้งแรกในงาน Motor Expo ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ที่ Impact Challenger Hall นั่นเองครับก็เชิญชวนไปชมคันจริงกันได้นะครับส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมครับรวมถึงการพาชมรถคันจริงเนี่ยจะตามมานะครับในคลิปหน้าครับผมอู spin9 ครับแล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ